โอเคเจอกันชวนไปกินได้นะ ไปกินด้วยกันตรงข้ามเลยนะอาหารจีน
ครับครับ ครับพี่ยิมครับเป็นไงบ้างวันนี้น้องๆเล่นมองกันเป็นไงบ้างครับ
ก็แรกๆก็อึดอัดนิดนึงนะครับจริงๆครึ่งแรกเราทำได้ลูกหนึ่ง แต่ก็ยอมรับว่าทางทีมชาติ พม่าก็มาดีในเรื่องของพละกำลัง
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วตอนหลังก็เริ่ม มาสู่ระบบของเราได้นะครับก็เลยมีโอกาสได้ทำประตูเพิ่มครับ
3-0ถือว่าน่าพอใจไหมพี่
จริงๆก็จากระบบแต่ว่าแต่ซีเกมต้องเข้าใจว่าบางทีมันใช้พละกำลังร่างกายมันก็เหนื่อยล้าได้เพราะเตะวันเล่นวันนะฮะ ก็คิดว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเรามีเวลา2 วันก็คงปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับแต่ผ่านรอบนี้ไปได้คิดว่าในรอบชิงชนะเลิศก็เราก็เต็มที่ฮะ
ครับ
เราก็ไม่น่าจะกลัวใครละนะครับเป้าหมายก็เหมือนเดิมคือต้องเอาเหรียญทองให้ได้ครับ
ครับพูดเชียร์แฟนบอลนะครับฝากเชิญชวนแฟนบอลพี่
นะครับฝาก แฟนบอลด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เหรียญทองมา6 ปีแล้วนะครับและปีนี้เนี่ยทางสมาคมนะครับแล้วก็ทาง ทีมฟุตบอลเราเนี่ยมีความตั้งใจ อย่างสูงมากนะครับในการที่จะมาคว้าเหรียญทองที่ต่างแดนนี่ครับ